เดี๋ยวตอนนี้เราไปต่อกันเลยครับกับ Your Memory วันนี้ในความทรงจำมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างในวงการบันเทิงย้อนไปดูกันครับ
วันนี้เมื่อ 3 ปีก่อนคู่สามีภรรยารักความเป็นไทย ป๊อกปิยธิดาและตั๊กนภัสกร ฉลองสมรสในฝันที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ โดยเจ้าบ่าวเนรมิตงานแต่งเหมือนกับที่เจ้าสาววาดหวังไว้ทุกอย่าง บรรยากาศแบบไทยประยุกต์ มีการแสดงนาฏศิลป์หลายประเภท ทั้งรำฉุยฉาย ฟ้อนเทียน และตีกลองชัยมงคลด้วย โดยปัจจุบันทั้งคู่ยังไม่มีทายาทมาเป็นโซ่ทองคล้องใจค่ะ และวันนี้เมื่อ 2 ปีก่อน นักแสดงหนุ่มฌอห์นจินดาโชติเข้าพิธีอุปสมบทที่วัดทุ่งเศรษฐีย่านบางนา โดยได้รับฉายาทางธรรมว่ามหามังคโล ซึ่งแปลว่าผู้มีมหามงคลมาก โดยมีครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ พี่สาว พลอยจินดาโชติญาติสนิท รวมถึงเพื่อนพ้องทั้งในและนอกวงการ มาร่วมอนุโมทนาบุญอย่างคับคั่ง ทั้งนางเอกสาวคิมเบอรี่ กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ ออมสุชา และน้ำชาชีรณัฐค่ะ